อาร์ เอส มาลุยธุรกิจทวงหนี้เหรอ มาลุยธุรกิจสายการเงินได้ยังไง ไหนบอกว่าบุก commerce ไง สนามนักสู้ เพราะทำธุรกิจต้องสู้ สวัสดีครับทุกคน พบกับสนามนักสู้ อี พี นี้ อี พี ที่ 21 แล้วนะครับ และเราก็ย้ายบ้านมาอยู่ช่องสำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ TheStatesTimes แต่แนนก็เป็นช่องข่าวโดยตรงนะครับ แล้วก็เราสังกัดอยู่ในส่วนของ EconBiz ครับ ก็จะพบกับรายการสนามนักสู้ในทุกๆสัปดาห์นะครับ รูปแบบรายการของเราก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เป็นลักษณะการเอาข่าวมาขยาย แล้วก็มาเสริมมุมมอง แล้วก็สรุปว่าค่าทำธุรกิจเนี่ยมันต้องสู้ สู้ด้วยอะไร สู้ด้วยเพราะอะไรนะครับ วันนี้ข่าวที่ผมจะเอามาเล่า ผมอ่านข่าวจาก TheStatesTimes แล้วก็ไปเจอข่าวอยู่ข่าวหนึ่งครับ อาร์ เอส รับทวงหนี้ทุ่ม เก้าร้อยยี่สิบ ล้าน เทคกลุ่มเชษฐ์บุกธุรกิจทวงหนี้ปล่อยกู้ หลังจำนวนหนี้ด้อยคุณภาพมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ผมตกใจครับ อาร์ เอส มาลุยธุรกิจทวงหนี้เหรอ มาลุยธุรกิจสายการเงินได้ยังไง ไหนบอกว่าบุก commerce ไง entertainment แล้วนี่คืออะไรครับ นี่คือการสั่นปรากฏการณ์การบริหารธุรกิจ การทำธุรกิจทั้งปวง ในเนื้อข่าวครับก็บอกว่า อาร์ เอส เนี่ยต่อจิ๊กซอว์ธุรกิจขยายอาณาจักรเพิ่มจากบันเทิงสู่ช้อปปิ้ง และก็มาสู่สายการเงินแล้วครับวันนี้ นายสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนกล่าวว่าการก้าวสู่ New Era เพื่อสร้าง New S Curve เนี่ยเป็นการเข้าลงทุนในกิจการที่ทำให้มีสถานะทางธุรกิจมั่นคง แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพของ อาร์ เอส ในระยะยาว ตัดสินใจใช้เงิน เก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเข้าเทคกลุ่มเชษฐ์นะครับ ถามว่ากลุ่มเชษฐ์ทำธุรกิจอะไรบ้าง ทำอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆก็คือบริษัทรับทวงหนี้ครับ ทวงหนี้เนี่ยทำในนามบริษัทเชษฐ์เอเชีย ปัจจุบันมีพนักงาน call center ที่โทรทวงหนี้อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าคน มีทีมติดตามมีคนติดตามประมาณ ร้อย กว่าคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีพอร์ตในการติดตามหนี้สินอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท มีลูกหนี้ในบัญชีของบริษัทนี้ประมาณ สามแสน ราย และที่สำคัญครับ ลูกค้าของเขาเป็นทั้งกลุ่มสถาบันการเงิน และไม่ใช่สถาบันการเงิน ธุรกิจที่สองที่กลุ่มเชษฐ์ทำนะครับ คือธุรกิจบริหารสินทรัพย์ ก็คือการเข้าซื้อรับโอน แล้วก็เอาหนี้ด้อยคุณภาพหรือ เอ็น พี แอล เนี่ย ก็คือคนที่เขาต่อรองกันแล้วประมาณนึงโอนเข้ามาหาบริษัท สอง บริษัทนี้นะครับ ซึ่งได้แก่บริษัทสินทรัพย์ ซี เอฟ Asia และบริษัท Resolution Way จำกัด สอง บริษัทนี้ได้รับการรับรองในการประกอบใบทะเบียนบริษัทบริหารสินทรัพย์จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มธุรกิจที่สองของกลุ่มเช่นเนี่ยมีพอร์ตการจัดการหนี้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แล้วก็มีลูกหนี้ในบัญชีกว่า หนึ่งแสน รายนะครับ มีทั้งทวงหนี้แล้วใช่ไหมครับ มีทั้งรับบริหารต่อ และกลุ่มสุดท้ายครับครบวงจรจริงครับกลุ่มเชษฐ์คือธุรกิจปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล อันนี้ทำภายใต้บริษัทย่อยอยู่ สอง บริษัทเช่นเดียวกันคือบริษัท Resolution Way นะครับแล้วก็บริษัท Cost Mega Store ประเทศไทย อันนี้ทั้ง สอง บริษัทก็ได้รับการกำกับดูแลภายใต้ธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่สามารถให้สินเชื่อได้เลยนะครับแล้วก็เป็นไปตามกระบวนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ก็มีสินเชื่อภายในมูลค่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ มีประมาณ หนึ่งพัน บัญชี จะเห็นว่ากลุ่มเชษทำครบวงจรทั้งสามนะครับทวงหนี้บริหาร แล้วก็ปล่อยสินเชื่อในตัวด้วยนะครับ ครบวงจรจริงๆ ใช้เงินไป เก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ไม่น่าเชื่อนะครับว่า อาร์เอส เฮียฮอเห็นตรงนี้ มันออกมาจาก commerce ครับ และมันออกมาจากบันเทิง ถ้าเราลองย้อนไปดูประวัติบริษัท อาร์เอส Group นิดนึงนะครับ อาร์เอส Group เนี่ยก่อตั้งมา สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลายๆ คนเกิดกันหรือยังครับ ผมยังไม่เกิดเลยครับ โรสซาวครับเป็นบริษัทแรกเริ่มต้นธุรกิจด้วยใช้เงินเพียง ห้าหมื่น บาท ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยจะเห็นชัดว่า อาร์เอส เนี่ยเน้นธุรกิจไปทางเพลงครับ กินเวลาอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีเหมือนกันนะครับ wave ที่ สอง ในการเปลี่ยนแปลงของ อาร์เอส อาร์เอส ไปจับสื่อครับ ภาพยนตร์ ทีวี วิทยุทำสื่อเลยครับ ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ล่าสุดก็ทำทีวีดิจิตอลประมูลด้วยเมื่อปี ห้าเจ็ด นะครับ ก็ได้ทีวีดิจิตอลมานะครับ หนึ่ง ช่องคือช่อง แปด ปัจจุบันก็ยังอยู่ครับ แต่ธุรกิจสื่อมันก็ไม่จีรังยั่งยืน อาร์เอส เนี่ยเปลี่ยนก่อนใครครับ เริ่มทำเขาเรียกว่า commerce ครับ เริ่มมาขายของ ผมฟังสัมภาษณ์เฮียฮอบอกว่าก็แอบแอบทำก่อนตั้งแต่ปี ห้าเก้า ขยายมาเรื่อยครับ จนปี หกสอง ประสบความสำเร็จย้ายบริษัท อาร์เอส จากหมวดสื่อสิ่งพิมพ์มาเป็นหมวดพาณิชย์ครับ และที่ผมคิดว่าสุดยอดจริงๆ ก็คือการที่ อาร์เอส เนี่ยไม่รู้ใช้ตำราอะไรครับ เคลื่อนตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจสายการเงิน แน่นอนครับโควิดลุยประเทศไทยลุยทั้งโลก แน่นอนทุกคนก็อาจจะตกอยู่ในสภาพที่เป็นลูกหนี้ได้ อาร์เอส เห็นต่างเข้าสู่กลุ่มธุรกิจที่เป็นธุรกิจสายการเงิน รับทวงหนี้ บริหารจัดการหนี้ เอ็น พี แอล ปล่อยสินเชื่อ ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยน และนี่คือองค์กรที่ไม่ตาย ไม่ตายจริงๆครับ และเซอร์ไพรส์มาก เป็นธุรกิจที่ไม่เกี่ยวเนื่องกัน น้อยคนในโลกนี้ที่จะทำได้นะครับ บทสรุปของ อาร์เอส ในความเห็นผมที่ผมคิดว่าเขาสู้ยังไงเนี่ย ผมได้ฟังบทสัมภาษณ์เฮียฮอครับ ตอนที่ช่วงปลายปลายปีนะครับ โดยที่คุณเคนนครินทร์ The Standard Secret Sauce ไปสัมภาษณ์นะครับ ผมจับประเด็นจากที่เฮียฮอพูดได้ สาม อย่างว่าเขาสู้ยังไงครับ หนึ่ง เฮียฮอและ อาร์เอส ครับ ไม่หยุดที่จะคิดแล้วก็ไม่หยุดที่จะยอมแพ้ แม้ว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ดีที่สุดขององค์กรแล้ว เขาไม่เคยหยุดคิด เขาไม่เคยยอมแพ้ใดๆ เขาคิดตลอดว่าเขาจะทำอะไรตลอดเวลานะครับ สองครับเฮียฮอและ อาร์เอส จะเห็นสิ่งใหม่เสมอ เป็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่จุดเดิม นี่คือสิ่งที่บทสัมภาษณ์นั้นได้ทำให้เราเห็นว่าการสู้ในเวนี้ก็มีด้วย หลายคนอาจจะติดกับดักอยู่ เราเคยทำแบบนี้มา ก็เลยลืมมองอีกสิ่งหนึ่ง แต่ อาร์ เอส ไม่ใช่ครับ อาร์ เอส แม้ว่าทำสิ่งนั้นชำนาญแล้วก็จะมองหาสิ่งใหม่เสมอ แม้ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกัน และอย่างสุดท้ายครับ ที่ผมคิดว่าเป็นการพลิกตำราแล้วก็สู้อย่างแบบเราต้องเรียนรู้ตามเลยคือการรู้จักเรียนรู้ความผิด เรียนรู้ให้ทีมงานผิด เรียนผิดเรียนถูกไปเรื่อยๆ ผมฟังในคลิปนี้นะครับเฮียบอกว่าช่วงแรกของการทำ commerce นะฮะคือเรียนผิดเรียนถูกเลย ใช้คำว่าแอบแอบทำด้วยครับ ค่อยๆเอาลองออกมาขายดู เรียนไปเรียนมาเราลืมตาอีกทีมาเป็น commerce ซึ่งเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลักของ อาร์ เอส Group แล้ว ผมเชื่อว่าการที่ อาร์ เอส พลิกองค์กรพลิกตำราเข้าสู่ธุรกิจสายการเงิน ในแบบที่เป็นลักษณะทวงหนี้บริหารหนี้และปล่อยสินเชื่อเนี่ยแน่นอนครับ ยั่งยืนมั่นคงผู้ถือหุ้น อาร์ เอส ทุกคนเนี่ยผมคิดว่าโหยิ้มเลย สิ่งนี้ครับทำธุรกิจก็ต้องมีความคิดอะไรใหม่ๆ ความคิดแปลกๆ และที่สำคัญครับ ต้องให้ทีมได้เรียนรู้นะครับ และนี่คือการพลิกตำราที่ไม่มีที่ไหนในโลกของ อาร์ เอส Group สนามนักสู้ครับ เพราะทำธุรกิจต้องสู้ครับ